ขอไปดูอันนี้ขอไปดูอันนี้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
รุ่นโกโกวา
เฮ้เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
วัน เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ไม่มีไม่มี
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาว
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ลูกสาวลองเย่
ร้องเยชุดโกโกวาทำไม
บอกเลยนะว่าไป
เออ
โคตรเท่
อ๋อ เอา รอรอรอเฮ้ยรีบไปไหนพี่
เออ
คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่น
เออดีพี่
มึงจะ
ที่ไกล
ไก่
ฟังแค่เพลงเดียวไงวะ
พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่น
อ่ะ
เฮ้ยเ
ไงใส่
เอาเพลง
หินลายโกโกวา
แล้ว ฮิตรับรองไม่เชย
เอ้ย
เหินลายโกโกวา
เจ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นหลังคา
ที่หนูอยากได้
นี่
เฮ้ย
โกโกวา
เหินลายโกโกวา
คือคือคือลงซ่อมได้นะนี่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก็บอกแล้วที่หนูอยากได้อ่ะชุดโกวาที่หนูอยากใส่อ่ะ
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา
แม่งมึงกะเปิดแบบไม่คิดว่ากูจะโดนแดง
เอา
ที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ
เปิดแบบไม่คิดว่ากูจะโดนแดงไง
เอาพี่พี่
ซึนี่ดา
stream ค่ายแดงเหรอ
อืมใช่
เพลงมันเป็นเพลงไทย
เพลงนะโอ้โหตัวดีอ่ะ
คือคือช่วยกันกันได้ปะล่ะช่วยแบบช่วยคนคนร้องอ่ะ
คืออะไรมึงโปรโมทแทนเขา มึงเปิดกี่ทีเนี่ย
ฟังผมถ้าติดผมวิ่งใส่ตำรวจเลยแค่นั้นแหละ
อ้าวพูดเองนะ คุณตำรวจครับ
<laughs>
ครับว่า
ฮะ
เขาบอกว่าเขาจะตีไม้บวกห้าติดถ้าเขาตีติดเขาจะวิ่งใส่ตำรวจเขาบอก
ไม่ไม่ไม่ยังไม่พูดเลย
โกโกวาที่หนูอยากใส่อะใส่เข้าไป
เฮ้ย
แล้วกูว่าได้เปิดแน่นอน
เจ็ดร้อย ใจ
ผมยกมือรอก่อน
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ติด
เฮ้ยภาวนะ
เรียบร้อย
ไม่ติดไม่ติด
ภาวนาให้ติดดิภาวนาให้ติดดิ
เออ
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งไปหนึ่งนะ
จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เตรียมใส่ก่อนตำรวจเลยกูครับก่อนรอเลยกูครับก่อนขอครับ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง มาบวกสี่รู้เรื่องอ้าวสังเวยเทาะตัวเองละล่าสุด
มึงทำอะไรอ่ะ
ขอครับขอครับขอก่อน <laughs> ผมเอาจริงนะบอกไว้ก่อน คุณตำรวจจะรีบไปสิครับผมรอสกิดอยู่อะ รอสกิดอยู่
ครับ
ผมรอสกิดอะถ้าติดปุ๊บผมไปไปสกิดเลยเดี๋ยวอะ พี่ยาว
ไป
<laughs>
ติดแล้วอ่ะ
กูบวกจริง
คุณตำรวจมันติดแล้ว
เฮ้ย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 มันเปิดพี่เคเลย
ใช่เหรอ
มันติดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวกูใส่ด้วยกูพูดแค่นั้นแหละ เออ ไอ้น้อยช่วยพี่หน่อยดิน้อยมีเปย์ปะ อ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้บวกกับมึงอ่ะ ทีแล้วคุณตีสามสิบนาทีแล้ว
ไม้มันสิบ สิบล้านอะไม้มัน
นี่ไงปลด
เยี่ยวกับเยี่ยวกับอะไรนะเยี่ยวกับ
เยี่ยตะโก้ครับ
ตะโก้ครับตะโก้
อาโก้โอเค ดี
ไม้มันมีมูลค่าสิบล้าน
อยู่แก๊งไหนกันนะ
เอ่อยังไม่ได้ขึ้นครับ
อ๋ออะ
อ่ะแล้วจะขึ้นแก๊งอะไรบอกได้ปะ
ยังไม่ได้ขึ้นเหรอแปลว่าจะขึ้นแก๊งเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แก๊งอะไรบอกหน่อยได้ไหม
แก๊งอะไรแก๊งอะไรแก๊งแก๊งชื่ออะไรอยากรู้ชื่อ
เอ่อพฤษภาครับ
อ๋อ
อ๋อ กูนี่ชื่อแก๊งนี้กำลังจะขึ้นอยู่ โอเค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 
โอเค
พี่พี่พี่
ไปไป
เอา ดี เอ็กซ์ มันชุบ ดี เอ็กซ์ ในในตัวชุบได้ไหมมันดึงดึงชุบได้ไหม
ดี เอ็กซ์ มันชุบได้ก็เฮียอะไรเอดี
ไอ้แค่ผมห้าวผมห้าวไอ้ผมไม่มียาเลยผมไม่
วันเดไม่ขี้อย่างก่ำไอ้เฮีย น้องจะเอาอะไรน้องจะยืมอะไรพี่
ไอ้แค่พี่เยี่ยวผมกด
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ว่า
ผิดไหมผมกดใช้เกาะไปสามตัวเลย
โอ้โหอย่างเฮีย
ไอ้แค่โคตรเปลือง
เพื่ออะไรกูถามหน่อย
คุ้มไหมล่ะ ไม่ไม่ถือว่าไม่ไม่มันก็คุ้มแหละถือว่าบนไปละ
เพื่อ เหล็กไอ้เหี้ยต้องการเหล็กเยอะๆกับเพชรอะ รถเราปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไปเอารถใครรถเรารถอยู่นู่น
ไอ้ที่ไม่ใช่รถเรา
แต่ว่าพี่แท็กสุดพี่แท็กสุด
ฮะ เฮ้ยฮัลโหล ลงมาดิ ผมตาไกลด้วยดิ
โหดเกินไปเปล่า
เอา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 เลยอะไร
เฮ้ยเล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 ยกูเลยกูเลย ไอ้เหี้ยมันโอ้โหแม่งต้องจูนว่ะ
เอาเอา
ไอ้นี่ค่ายเดียวกัน
ไอ้ผมขาวๆแทรกๆตรงดำนี่คืออะไร
กูผมงอกแล้วไงไอ้
ไฮไลท์
ยอมอ๋อ
เวน มึงนี่มึงจะสิ่งร่างกันเลยใช่ไหมเนี่ย
แบ่ง
มึง
ไม่มีที่นอน
กันนอน
ชูมือชูไม้มึงชูทำไมมึงชูทำไมฮะ
กันเลยกัน
รอดไอ้พวกนี้โอ๊ยโอ๊ยรอกูแล้ว
ฮัลโหลโลโลโลนี่ขึ้นเกาะพี่
ตะโก้ดีก่อนตะโก้
ขึ้นเกาะพี่
ไปละ
คนไหนครับคนไหนบอดี้ลุงครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ